ลินและบรีซการผจญภัยล่าคริสตัลแห่งสายลม นำหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวในหุบเขาอันเงียบสงบ มีเด็กหญิงชื่อลินอาศัยอยู่กับบรีซ นกฟ้าเพื่อนรักของเธอ ทั้งสองเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และมักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอวันหนึ่ง ลินและบรีซได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคริสตัลแห่งสายลม คริสตัลวิเศษที่สามารถควบคุมลมและสภาพอากาศได้ แต่คริสตัลได้หายไปจากหมู่บ้านเมื่อนานมาแล้ว ลินบรีซตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาคริสตัลแห่งสายลม พวกเธอเชื่อว่าพวกเขาสามารถนำความสุขและความสงบสุขกลับคืนสู่หมู่บ้านได้ การเดินทางของลินและบรีซเต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเขาต้องเดินทางผ่านป่าลึก ข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก และปีนขึ้นไปบนภูเขาสูง แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พวกเขาจึงสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ ระหว่างทางพวกเขาได้พบสัตว์วิเศษมากมาย ทั้งกระต่ายพูดได้และหมีใจดี สัตว์เหล่านั้นได้ช่วยเหลือลินและบรีซในการเดินทางของพวกเขา ในที่สุดลินและบรีซก็มาถึงถ้ำที่ซ่อนคริสตัลแห่งสายลมไว้ แต่มีมังกรเฝ้าคริสตัลอยู่ ลินและบรีซไม่ต้องการที่จะทำร้ายมังกร พวกเขาจึงพยายามที่จะพูดคุยกับมังกรและอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการคริสตัล มังกรฟังเรื่องราวของลินและบรีซและรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญและความเสียสละของพวกเขา มังกรจึงตัดสินใจมอบคริสตัลแห่งสายลมให้แก่ลินและบรีซ ลินและบรีซนำคริสตัลแห่งสายลมกลับคืนสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านต่างดีใจและขอบคุณลินและบรีที่นำความสุขและความสงบสุขกลับคืนมา คริสตัลแห่งสายลมทำให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และลินและบรีซก็กลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป